อ่ะตัวเอาตัวไหนดีสถานีหนึ่งแล้วกันนะกดโต๊ะ ก็จะเลื่อนไปจุด ขยับมาขยับมันให้ ตกราง
แม่ก็รอเนี่ย
ไม่หมุนเนาะ
ได้ไหม อย่างนี้ก็จะเปลี่ยนนะ
ที่เลย
ดึงออก
อ๋อต้องเปลี่ยนกลับไปเป็น3,000เนี่ยครับ
สามครั้งคืออะไร
ก็คือไปสถานี
สถานีหนึ่งเนี่ยนี่คือเมื่อกี้ผมกดลิ้นชักหนึ่งอ่ะให้มันไปดึงลิ้นชักหนึ่งแต่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปด้านนู้น
มานี่มานี่มานี่
ไม่ใช่หรอกประตูไม่ได้ปิด แสงมันสาดเข้ามาที่เซ็นเซอร์ ปกติจะต้องไปที่นู่นก่อนแล้วกลับมาใช่ประตูไม่ได้ปิด <laughs> เดี๋ยวปิดประตูก็จะรู้แล้วโอเคแสงมันสาดมาจากข้างนอกมันสาดเข้ามาไง
ไม่ต้องกิน
ขึ้นไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะกลับแล้วหยุดเลยกลับแล้วตรงนี้แล้วหยุด ทำอะไรอ่ะกด limit เหรอ
สายไฟครับสายไฟ
อ๋อเมื่อกี้ไปกด limit ป่ะ
เปล่าครับ
ไปโดนเข้าแล้วมั้ง
สายไฟ สายไฟฮาโลลิมิตอะดิ
อะไรไปโดน limit แล้วก็ลงแล้วก็วางลิ้นชัก
ไปเอาอีกไปเอาในตู้เย็นอีกป่ะ
ไม่สุดไม่สุดเมื่อกี้สายไฟคงไปโดน limit เข้า
เอาอีกไหม เอาไปไปไป
เนี่ยแล้วมันก็จะหยุด
วายเลย
วายลง วายลงวางเก๊ะ เมื่อกี้จริงๆมันจะต้องไปที่นู่นแล้วก็นู่นมาแสดงว่าแสงเดี๋ยวเราปิดประตูก็จะรู้ ก็ดึงเข้าวางเรียบร้อยแล้วก็ดึงเข้า แล้วก็จะหยุดอย่างเนี้ยไม่ได้กลับไปด้านนู้นเพราะว่า homing เราอยู่ที่นี่ พอเรากดอันไหนมันก็จะวิ่งไปที่นู่นแล้วไปนั่น เนาะ ไม่งงเนาะ
ไม่ครับ
โอเคพอถึงจุดปุ๊บมันก็จะหยุด
คือเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยน homing ที่อยู่ฝั่งนี้
ใช่
แต่คราวนี้คือ